เราให้ใครดี
ให้ใคร
ให้ตัวเองให้ตัวเอง
ให้ตัวเอง
วันนี้ต้องขอบคุณทางโรน่ามากๆด้วยนะครับเพราะ
เพราะเราก็มั่นใจของตัวเองเนาะ
เออ
ว่า
เพราะว่าเรามีหนอนเนี่ยแหละ
เราก็
โชว์นี้
เออ
เออ
ตอนแรกถ้าไม่มีหนอนก็คือดูเป็นแบบ
ผมรู้สึกว่าแฟนคลับผมหน้าตาดีมากเลยนะฮะ
เป็นอินเดียหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ผมเป็นรองแฟน
เออ
แบบเส้น
สวยงาม
เออ
บางๆ
ทุกคนเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
นะครับ ขอบคุณมากๆด้วยครับที่เชิญคริสมาได้เจอกับแฟนๆ
ถ้าใครไม่ได้ดูเขาก็จะแบบไม่รู้ไงคะ
อ่
ที่
มันก็ต้องให้เราไม่สมกับการปวดหลัง
า
ขอเสียงดังให้โอเรน่า
เนาะ
ใช่ค่ะ
เลยครับ
ก็สนุกมากเลยชอบมาก
เออเออ จริงๆคนจะคาดหวังไงแบบว่าหมากคิมอะไรอย่างนี้ทุกปีจะต้องจัดเต็มฮาโลวีนอะไรแบบนี้
โอเค ขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย
ค่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
ปีนี้เหมือนกัน
ใช่ก็ขอโทษที่ช้านิดนึงนะคะ แต่งรูป AI อยู่
เออ
ก็คือแบบว่าคิมเป็นคนสุดท้ายที่
เออ
ค่ะ
ถ่ายด้วยค่ะ
เออ
แล้วก็ถ่ายวันฮาโลวีนอีกอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วคนทำคอนเทนต์กันเยอะมาก
เออ อ่าฮะ
อืม
ปีนี้คนทำคอนเทนต์ฉ่ำมาก
หนักใจไหมกับการเลือกแต่ละลุคในแต่ละปีอะค่ะ
หนักใจตรงที่ต้องเป็นคู่กันนะคะ
อืม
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 มันค่อนข้างยากตรงที่เป็นคู่แหละ
อืม
แล้วก็ปีนี้ก็เลยแบบคิมอยากแต่งเป็น
อ่า
Lady Jessica
อ่าฮะ
พี่หมากก็บอกว่าแม่ก็จะแต่งเป็นพอล
อ่า
เป็นแม่ลูกเลยละกัน
อ่า
แต่งเป็นแม่ลูกอ่ะโอเค
เออ
feel ว่าต้องทำนายอะไรแบบนี้ถูกไหม
ใช่ก็เป็นแบบ มีเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างดูเล่นได้เยอะกว่า
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ตัวนางเอกอะไรอย่างเงี้ยถ้านางเอกก็แค่ชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สนุก
อ่า อืม เรื่องเล่นเราจริงจังอยู่แล้ว feel นี้
จริงจังมากจริงจังมากเลยค่ะนี่ทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน
เช็ค feedback เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีตลกดีอะค่ะ คนก็แซวกันเยอะมากเลยเราก็แบบโอเค
คนก็ยังบอกว่าทำถึง
ทำ
ได้อยู่ได้อีกอะไรแบบนี้คู่นี้
ได้อีกอะก็ขำๆค่ะขำๆทำสนุกสนุก
จริงๆอยากเคยถ่ายจริงอยากรู้ว่าเบื้องหลังอ่ะ มันหมดไปเยอะไหมคิมกับการแบบเนรมิตแต่ละลุคอะไรแบบเนี้ย
คือ ก็มี ไอ้หนอนเนี่ยแหละ ที่เป็นท่อแอร์นะ
<laughs> อ่า
ก็กำลังคิดอยู่ว่าใช้งานอะไรต่อหลังจากนี้ได้บ้าง
<laughs> ให้มันคุ้มหน่อยเหรอ
ใช้มันคุ้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าเราก็พยายามที่จะใช้แบบทุกอย่างที่มันรีไซเคิลได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
อือหือ
เออ
อืม
ปีหน้าคนเริ่มคาดหวังแล้วค่ะพี่
มัน challenge ทุกปี
เอาอีกแล้วเอาอีกไหมคะ
คิดว่าคาดหวังทุกปีเลยค่ะ
นะเอาจริงๆ
เออ
คาดหวังทุกปีเลยแล้วก็
อืม
ไม่รู้ไม่รู้จริงๆค่ะว่าปีหน้าจะแต่งเป็นอะไรอ่ะ
ปีหน้าก็คือต้องตัดชุดว่าปีนี้เลยนะคะจะได้แบบทันเวลา
คิดว่า
คือต้องดูเลไปก่อน
เออ
<laughs> ขนาดนั้นนะ
มีมี
คุยแล้วค่ะกับช่างหน้าว่าแบบเอาไงดีปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อ่า อยากได้แบบหล่อๆไปเลยไหม
เออ
หรือหล่อนเบื่อละหรือยังไง
คิดว่า ปีหน้าจะต้องเปลี่ยนแหละเพราะว่ารอสวยมาเยอะละ
อืม
เอ้ย
ต้องกดนิดนึง
ถ่ายสวยเออ
กดนิดนึง
เออ
เออกดความสวยลงนิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ กดเอาสวยหล่อ
อ่ะล่าสุดอ่ะพี่หมากไป
อืม
แฟนมีตมา
อืม
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะครั้งนี้คือเขายังไงบ้างอ่ะ
ก็คือเขาไปที่อินโดนีเซีย
พี่กิบเดินหน้าหน่อยพี่กิบเดินหน้าพี่กิบเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้าก้าวหนึ่งอืม อ่ะ
อินโดนีเซียใช่
อ่า
อืม
ไหมคะใช่ค่ะก็ดีใจมากเลยค่ะก็ proud proud wife
เอ
อ่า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 
<laughs> ใช่ค่ะก็เห็นว่ามีแฟนคลับเยอะมากแล้วก็เขาตื่นเต้นมาก
อเออ
เออ
ค่ะ
อืม
เออเออ
ในครั้งนี้เขาก็ส่งมาบอก ว่าตื่นเต้นมากเลยอะแบบจำเนื้อร้องไม่ได้ว่าต้องร้องเพลง
อื
อื
ภาษาอินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ม อือหือ
แต่พอเสร็จงานเขาก็ส่งมาอีกทีนึงว่าแบบสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยวันหลังมาด้วยกันนะ
เออ
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อเออ
เขาสนุกมากเขาบอกว่าแบบแฟนคลับต้อนรับดีม
เรา
อื
าก
ม
เราให้กำลังใจเขายังไงพี่คิมเวลาเขาขอกำลังใจเรา
อืม
เราก็แบบบอกว่าเก่งอยู่แล้ว
เอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่งานแรกใช่ไหมล่ะอะไรอย่าง
อ อ่าอ่า
ค่ะ
เงี้ยก็ให้กำลังใจว่าทำได้
อ่า อือหือ
อ่า
แล้วเขาก็ซ้อมร้องมาทั้งคืนเลย
อืม
หรอ
เพราะเราเป็นคนฟังเองด้วย
ใช่แล้วก็ต้องได้แล้วแหละ
เออ
เรามีการแบบว่า train ไหมเป็นคุณครูช่วยหน่อยละกัน
เพลงอะไรเพลงเราเพลงแล้วเหรอ
train ร้องเพลง เรา คอมเมนต์ได้อะไรอย่าง
เอาตัวเองก่อน
คอมเมนต์
เงี้ย
หายใจยังผิด
คอมเมนต์
เออ
เลย ไม่นะคะเรารู้ว่าเขาทำได้ดี
เออ
อ่า
มากๆอยู่แล้วอะค่ะ
อือหืออืม
แต่คนชมเขาไงว่าอู้ยต่อให้แต่งงานแล้วก็ยังหล่อเหมือนเลยยังแบบมี
เออ
อืม
งานแฟนมีตอะไรแบบนี้
ต้องหล่อกว่าเดิมสิ
เออเออ
เออ
เราก็ดีใจแทนเขาเนาะคนยังรักยัง support แบบหนาแน่นอืม
ดีใจ ดีใจอะค่ะเวลาใครชมอะไรก็ดีใจกับเขาค่ะ
อืม
ภูมิใจไหมคะสามีหล่อ
อืม
ภูมิใจ
เอ้ย
เราเป็นแฟนก็ภูมิใจ
เอ
เอ้
แล้ว
ย
อ
<laughs> มีความขิงไหมบางคนแบบอิจฉาอิจฉาอยากจะเป็นคิมเบอร์รี่อะไรแบบเนี้ย
เอาเหรอ
อ่า
ก็ยากนิดนึง
โอ้ย
อ่า ไม่ได้ขิงเท่าไหร่
แฮชแท็กกันในใจ
เอ
เออ
เออ
อเออ
คอมเมนต์รูปไฟเต็มเลยตอนนี้คอมเมนต์รูปไฟ
คือเขา
อืม
ไม่หรอกค่ะก็ดีใจอะค่ะที่คนอยากจะเป็นเราแล้วก็ ก็เห็น feedback อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะ
อืมคือพี่หมากเขาเลือกเราแล้วอะเนาะมันก็แบบพูดยากอะไร feel นี้ไหมคะ
ก็ต้องเลือกแล้วสิ
<laughs>
ต้องเลือกเราสิคะ
อ่าอ่าอ่า
มาขนาดนี้แล้ว
เออ อืม
จริงๆการดูแลกันในวันที่เรายังแบบเราแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยให้มันยังคงแบบหล่อสวยแบบเนี้ยมันยังไงบ้างอะพี่คิม
จริงมันก็ไม่ได้แบบทุกวันหรอกนะมันก็มีแบบว่าจิกกัดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นสีสันของชีวิตอะค่ะแต่ว่าเราจะแบบเราจะค่อนข้างใส่ใจกันอะไรอย่างเงี้ยมากมากมากๆเลยอะค่ะว่าเราก็ถือว่าตอนนี้มันเป็นครอบครัวของเราแล้วเนาะเราก็มีกันอยู่แค่เนี้ยแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากที่จะสร้างให้มันแบบ
อืม อืม
มั่นคง อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ ได้เป็น ครอบครัวที่ดีให้กับ
อืมอืม
ลูกที่เราจะแบบว่าเลี้ยงในอนาคตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราคุยกันไหมว่าชีวิตของเราตอนนี้มันมีสองคนแล้วถ้าเกิดเราต้องดูแลตัวเองเพื่ออีกคนเหมือนกันอะไรแบบนี้มันคุยกันถึงขั้นนั้นไหมครับ
คุยคุยค่ะคุยทุกวันเลยอะค่ะแล้วก็แบบ เราก็มองภาพตัวเองไม่ออกนะว่าแบบจะเป็นพ่อแม่ในลักษณะแบบไหนเรารู้สึก
อืม
อืม
ว่าเลี้ยงลูกยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะพี่คิมเหมือนกับพี่ณเดชน์พี่ญาญ่าเขาตั้งชื่อลูกแล้วเขายังไม่แต่งงานเขาตั้งชื่อลูกแล้ว
ตั้งชื่อลูกแล้วนะคะ
เห็นข่าวแล้ว
เราแต่งแล้วเราตั้งบ้างไหม
เตรียมไว้ยัง
เราก็บอกเขาเหมือนกันว่า เออนี่แต่งงานปีนึงยังไม่มีชื่อลูกเลยนะ
เออ
ค่ะก็มีแซวๆไปบ้างเรายังไม่มีชื่อลูกเลยค่ะแล้วก็ไม่รู้จะเรียนที่ไหนด้วย
อืม
ได้มีคิดไหมฮะแบบว่าเรื่องชื่อลูกเรื่องอะไร
คิดว่าคงจะเป็นตัว M แหละค่ะ เพราะว่าครอบครัวพี่หมากคือเป็นตระกูลตัว M หมดเลยใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าก็ค่อนข้างยากมากเลยค่ะ ก็ยังคิดคิดอยู่ ยังไม่รีบ
ได้แบบว่า ได้แบบว่าคู่เราเป็นคนที่ถือฤกษ์อะไรเงี้ยการที่แบบจะเอาชื่อมารวมมันต้องดูฤกษ์หรืออะไรด้วยไหมว่าจะต้องพี่หมากพี่คิมรวมกันอะไรเงี้ยค่ะ
คิมว่าถ้าถึงตอนนี้นะคะ คิมไม่ได้เชื่อเรื่องชื่อขนาดนั้นนะคะ
อืม เรียนสะดวก
อืม
เออใช่
<laughs>
ในเมื่อแบบปีถ้าสมมติเป็นปีที่แบบ
อืม
อาจารย์ให้มาแล้ว
แล้วชื่อมันและชื่อมันมี
<laughs>
<laughs> อ๋
เลิก
ความ
ใช่ก็
อถูกใจละเอออืม
ใช่ ค่ะ คิดว่ายากนะ
ฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนู้นนั้นเรียกยากของเราเรียกง่าย จำง่าย
เชื่อเหรอ
ใช่
ยังไม่รู้เลยค่ะ แต่ก็คงต้องง่ายๆแล้วก็ แบบ international ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ออกเสียงได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ยากไม่ยาก
เออ
อื
ค่ะ
มอืม
โอเคนะโอเคขอบคุณค่
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ะ